ใช่เราสำเร็จ 100% เท่านั้นแหละ
ถ้าไม่สำเร็จลาออกจากช่อง
เออ
แล้วคุณล่ะคะคุณบันเจิดวัน
ถ้าไม่สำเร็จผมจะไล่พี่น้องออกจากช่อง
นี้รู้สึกว่ายังไงมันก็ต้องทำได้อะ
ไหลพี่ไหลไหล
ไหลไหม
ไหลพี่
ดึงแบงมือดึงแบงมือไว้
มันหลักฝืนธรรมชาติมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
สวัสดีครับ
กลับมาแล้วเหรอได้ถังมาแล้ว
กู move on จากการรักน้ำไม่ได้จริงๆอ่ะถ้ากูทำไม่ได้กูนอนไม่หลับจริงๆนอนไม่ได้
สวัสดีทุกคนก่อนดีกว่าสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ BO YOSHI channel กลับมาอีกแล้วกับอีถังใบนี้เห็นความทุลักทุเลในการไปเอามาหรือยัง
ขี่ตุ๊กๆไปสัตว์
น้ำมันหมด
น้ำมันแก๊สหมด
แก๊สหมด
เห็นแม่งแต่ปากซอย
Meanwhile, in our universe.
รถเขามีไว้ขี่ ไม่ได้มีไว้เข็นไอ้สัตว์
กันใหญ่ด้วย
ตุ๊กตุ๊กแก๊สหมดครับทุกท่านแล้วดูสองอ้วนสองอ้วนเดินขาเบียดเลย
Later.
เขาว่ารางมันไม่ดีตั้งแต่เริ่มต้น
เนี่ยแล้วก่อนเนี้ยก่อนที่จะเอามาเจาะเนี่ยพี่ยิ้มทำการล้างเรียบร้อยแล้วนะต้องล้างถังนี้ต้องบอกก่อนนะก่อนที่เราทำเลยนะ ต้องล้างก่อนนะอาจจะเป็นถังเคมีถังอะไรที่มันไวไฟก็ได้เอาน้ำใส่ไปให้มิดเลย เวลาเราจะเชื่อมเราจะอะไรเราต้องเปิดฝาให้พร้อมนะให้มีที่ระบายอากาศนะตายห่ามาหลายคนแล้วนะครับ
ใช่แล้วน้องๆหนูๆห้ามทำตาม
ห้ามทำตามเลยเดี๋ยวพี่ยิ้มทำให้ดูเอา
เอาเป็นว่าวันนี้ตัวจะต้อง
ทำ
ให้ได้
สำเร็จอยู่แล้ว
จากครั้งที่แล้ว
พี่ยิ้มไปแอบทำมาแล้ว
ทำมาแล้ว
เป็นเขาเรียกชุดโมเดล
ชัวร์หรือเปล่า
ทดสอบโอ้โหดูดปูดเลย
มั่นใจมาก
ถ้าไม่รู้อ่ะ
เอาเป็นว่าเรามาเริ่มทำกาลักน้ำเวอร์ชันที่2กันเลยดีกว่า
200 ลิตร
ไปค่ะ
เอ้าไอ้สัส ชวนมาซื้อถังเหนื่อยไม่พอมึงทำอะไรเนี่ย
คุณครับคุณไม่ไอ้นี่เขาหน่อยเหรอครับไหนเนี่ยเขาอุตส่าห์
เล่นแล้วนี่ไง
โอ้ย
ร้อนๆเลยเนี่ย
เขาอุตส่าห์เล่นหน้ากากอันนี้ถ้าเป็นก๊อกน้ำมันเข้าได้เลยนะอันนี้
ใส่ก๊อกเลยใช่ไหม
ใส่
ก๊อกตั้ง
เปิดได้เลย
ใช่แล้วก็ใส่ก๊อกเลย
พี่เคยใช้มันเป็นก๊อกพี่เคยขันก๊อกเข้าไป
ซื้อเทปซีนมา
เทปมีนี่ไง
เทปมีเป็นลัง
โอเคงั้นเดี๋ยวมันจะได้ง่ายเพราะว่าจะได้ไม่ต้องไปเชื่อมหลายจุดลดจุดรั่วให้มากที่สุดเชื่อมรูเดียว
นี่เลยเนี่ย
ใจหมดเลย หายใจหายคอกันแทบไม่ทัน
เฮ้ย เดี๋ยวกูมากูจะไม่พลาดต่อไปแล้ว
ไหนตัวไปซื้ออะไรมา
ฝั่งนี้ถือว่าฟุกจริงๆเลย
ยังไงคะ
นี่ไง
โอ้โห อันนี้คือขาออก
ขาเข้าดิน้ำจะย้อนเข้าลงตรงนี้เราก็ปิดวาล์วได้เลยดูดอากาศเข้าไปไง โอ้ฟุกดีจริงเลยว่ะ
มันไม่เล็กไปใช่ไหมอ่ะ
โอ้ยโฟดีมาก ไม่มีกำลังอั้นเลยเนี่ยมันตรงบิกเลยบอลมันเป็นบอลวาล์ว กำลังถ้ามันใหญ่มากอ่ะแรงดูดมันก็จะดูดน้ำไม่ขึ้นเพราะว่าน้ำในท่อก็มีกำลังที่ค่อนข้างหนักเอาชนะแรงโน้มถ่วงขึ้นมาอีกมันเยอะประมาณนี้น่าจะกำลังดีเดี๋ยวมารอดูกัน เขาบอกให้1,012 รอบครับน้องๆมันจะพอดีเป๊ะเลย
พี่คิดว่ามันจะได้ไหม
ผมคิดว่าได้นะ
พี่น้องคิดว่าครั้งนี้จะมีความสำเร็จคิดเป็นเปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์คะ
ถ้าถึงขนาดให้กูเข็นรถขนาดนั้นคงต้องสำเร็จแล้วล่ะ
ต้อง 100% เท่านั้นใช่ไหม
ใช่
พูดด้วยความกล้าหาญมั่นใจหน่อยพี่
ใช่เราสำเร็จ 100% เท่านั้นแหละ
ไม่สำเร็จลาออกจากช่อง
แล้วคุณล่ะคะคุณบันเจิดวันนี้
ถ้าไม่สำเร็จผมจะไล่พี่น้องออกจากช่อง
ไม่ถงไม่ถามเรื่องสุขภาพสักคำ
มาขั้นต่อไปเจาะด้านล่างโอ้โหนี่แม่งง่ายมากเลยนะ
แล้วรูนี้ล่ะรูนี้ล่ะ
ปิดมีฝาปิด
อ๋อมีฝาเหรอ
ถูก
ทำไมมันง่ายได้ขนาดนั้น
ใช่
ทำไมเราไม่ทำแต่แรกกันนาย
ถ้าทำแต่แรกมันก็จบง่ายไปเลยมันก็ไม่มี EP 2 นี่วะ
อ๋อ อยากมี2 EP รูต่อไปคือรูออก
ถูกต้องนี่คือรูออก
เฮ้ยตัวอยากได้ข้างล่างอ่ะ ก็เข้าหน่อยนิดหนึ่งได้
แล้วตรงนี้กับนี้ไปเหี้ยมต่างกันยังไงเนี่ย
แนวลงกับแนวนอนไม่เหมือนกัน
เดี๋ยวคุณจะด่ากันอย่างนี้เลยครับ
พี่
ใจเย็นดิ
มาช่วยด่าหน่อยดิ
ได้ใคร
มันบอกว่าให้เอาใต้ถุนใต้ถุนตรงกลางอ่ะมันก็ตั้งไม่ได้มันบอกเอาใต้ถุนข้างๆแล้วผมจะไว้ตรงเนี้ยมันต่างกันยังไง
ทำไม แล้วมันจะตั้งยังไง
พี่ชา
มาคุยกัน
อ๋อมึงถ้าวางอย่างนี้ใช่ไหมมึงลองตั้งเลยมึงลองตั้ง เนี่ยพอเวลาตั้งมันก็จะเป็นอย่างนี้ถูกไหม
เขาจะวางไว้ให้หมิ่นขอบไง
ก็วางมีขอบ
แล้วถ้าเวลาเลิกเล่นอ่ะ แล้ว
ก็ตัดออก
เอาเนี่ยแหละ
เอาแบบว่าครั้งนี้ให้คุณชวนอ่ะ
ชัวร์
ให้คุณชัวร์
ชัวร์
ชวน
ชัวร์อยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยหน้าที่การงานกูอยู่ที่ถังใบนี้เลยนะ
พี่น้อง
ได้
เขาบอกว่าถ้าไม่ได้เนี่ยครั้งนี้เขาจะลาออกจากช่องโบโยชิเลย
เฮ้ยทุกวันนี้ทำทุกวันยังไม่พอแล้วลาออกไปจะเอาอะไรมาพอ
กูไม่ออกออกไปแล้วกูจะอะไรแดก
ชิบหายละ
เดิมพันด้วยเกียรติของคุณนิงกี้เลย
เฮ้ยน้อง
ว่าไง
เดิมพันยังไงก็เดิมพันไปกูไม่เดิมพันด้วย
มึงอยู่ก็อยู่ไปกูไม่อยู่แล้วเว้ย
มาตรงนี้แหละ
ยังไง
ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ
ยิ้มบอกว่าขอเจาะตรงนี้เลยเป็นรูออก
นั่นแหละเอา ให้มันแห้งๆนะเป่าอีก
โอ้ไม่ต้องเป่าหรอก
ทำไมอ่ะ
ผมว่าเหล็กผมมันไม่ค่อยดี
ทำไม
เหล็กเก่า
โคตรเหม็นเลยอ่ะ
จุดสำคัญเลยครับห้ามรั่วแม้แต่นิดเดียวห้ามรั่วเลย
ห้ามรั่วเลยต้องเป็นสุญญากาศเท่านั้น
ถูกต้อง
จากครั้งที่แล้วที่ ทดลองล้มเหลวก็เพราะว่ามัน
รั่ว
ไม่เป็นสุญญากาศ
ออกฝา
รั่วครับมันไม่รั่วมันดูดแล้วเนี่ยเพราะว่า
ใช่
นี่แล้ว
ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไอ้บันเจิดเนี่ยจะทำถังที่มีระบบสูญญากาศสำเร็จหรือเปล่านะคะเปลี่ยนวัสดุกันแล้วดูซิว่ามันจะเป็นยังไงมันจะได้เรื่องหรือเปล่า
เอาละตรงนี้ละ
นี่วางข้างๆกันเลย ออกเอ้ยเดี๋ยวต้นไม้น่าอ่อนล้ม นี่นะคะ
เอาละ
อันนี้แงะพลาสติกออกเพื่อการดูดที่โฟที่สุด
ถูกต้อง ได้หมด
แงะพลาสติกออกมันจะได้โฟที่สุดเวลาดูด
นี่นะคะเรามาอยู่จุดเดิมแล้วจุดที่เราเคยอยู่ตรงนี้นะคะ
แต่เราจะเติมน้ำเข้าไปก่อนเพื่อเช็ครั่วรูล่างก่อนให้มันท่วมล่างก่อน
ถูกต้อง
โอ้ย วันนี้รู้สึกว่ายังไงมันก็ต้องทำได้อ่ะ
ผม
ถูกต้อง
คิดมาแล้วเก็บไว้
นี่เป็นยังไง
เอางี้ งานใครวะเนี่ยไอ้เหี้ย
งานโฟมากพี่หน่องเตรียมถังมาแล้วเรียบร้อย
มันก็กลัวโดนไล่ออกอยู่เหมือนกัน
เหรอ ทุกอย่างโฟสุดๆอุ้ยดูดิควันออกเลยอะ
ข้างล่างมันยังร้อนอยู่ไง
นี่เนี่ยเมื่อคืนผมนอนคิดมาเลยนะ
ตอนนี้เราไล่น้ำมันในถังออกก่อนนะทุกคน เต็มเลย
ไหลพี่ไหลไหล
ไหลไหม
ไหลพี่ไปก่อนพี่
ดึงเบรกมือดึงเบรกมือไว้
หยดพี่หยดชิบหายเลยพี่ จะถมอีกชั้นหนึ่ง
บอกอย่างนั้นใช่ไหม
ความรั้นเนี่ยสุดยอด
แล้วทีเนี้ย
เราไม่ลองน้ำเราก็ไม่รู้อยู่แล้ว
มันเปียกน้ำเนี่ยมันจะเชื่อมติดเป่าต้องเป่าลมอยู่
รู้ ไม่เป็นไร
เนี่ยถ้าสมมติว่ามันไหลเป็นโฟจริงอะแรงสุดมันก็ได้เท่านี้
ประมาณนี้ก็อันเนี้ยมันการลักน้ำมันเอามาเติมเต็มในอีกจุดหนึ่งไง
ไม่แต่ก็ยังดีไง
พ่อรู้หรือยังเนี่ยพ่อเตรียมตัวที่จะเห็นนวัตกรรมของเราหรือยังเนี่ย
พ่อเตรียมตัวเก็บของเลย วันนี้ต้องแบบจริงจังแล้วนะ
<laughs> ยังรั่วอยู่เลยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ใช่ยังรั่วอยู่เลย
ไอ้สัตว์แล้ว boiler ที่มึงเชื่อมให้เขาเป็นไงบ้างอะ
ก็ป่านนี้โรงงานเขาไหม้หมดแล้ว
Huh?
เดี๋ยวขออนุญาตเชื่อมก่อนนะ
เอาละค่ะตอนนี้พี่ยิ้มก็ไป เชื่อมเก็บรูเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าครั้งนี้จะสำเร็จหรือเปล่า
Okay.
เร็วนาย
โอ้น้ำไม่ออกเลยอะ
นายเร็วเพื่อนผมกลัวตกงานจะแย่แล้ว
เดิมพันไม่สูง
เดิมพันไว้ เดิมพันไว้ทั้งชีวิตเลย
มันมีแบบเปียก
ใช่มันค่อยๆซึมเปียกๆเนี่ยออกแล้วเนี่ยรูแน่เนี่ยรูแน่หนึ่งรูเนี่ยเมื่อกี้แห้งแล้วเนี่ยเปียกเงี้ย
ๆนี่ไงหยดแล้วนี่
เดี๋ยวก็เชื่อมเปียกแม่งเลย จะได้เห็น
เชื่อมผ่านน้ำ ดันเลย
ตอนนี้เราก็ยัง อุดรูรั่วไม่สำเร็จนะคะทุกคนมาเดี๋ยวเรามารอดูตอนที่พี่ยิ้มเขาเชื่อมอุดรูได้สำเร็จ 100% นะคะแล้วเราจะมาดูกันว่าการลักน้ำแบบเนี้ยแบบสุญญากาศเนี่ยมันจะทำได้จริงหรือเปล่า ตอนนี้พี่ยิ้มก็ทำการอุดรูเรียบร้อยแล้วนะคะเชื่อมไม่ได้เราก็ใช้อีพ็อกซี่อุดเลย
ไง
ใช้น้ำมันมวยให้กูก่อน
<laughs> มันแบบว่าวันๆนะมันหลายเรื่องหลายราวไง
เหนื่อยจากยิ้ง
เราจะดูดน้ำตั้งแต่ตรงนี้ขึ้นมา
Okay.
ตัดไหม
เราจะดูดตั้งแต่ตรงนี้ขึ้นมา
ตัดไหม
ถ้าตัดสายยางก็สั้นเลยนะ
แล้วขดไว้ในเนี้ย
ก็ไม่รู้นะแบนบี้บี้แบนแบนมานะ
ผมว่าจะขึ้นไหมตัดแล้วเดี๋ยวใส่ต่อตรงก็ได้นี่เป็นไร
ขึ้น
ทำอะไรก็ทำ
ได้ลองให้ดู
ตัดสายยางว่านอีก
<laughs>
เอาแล้วตัดแล้วนะครับ
เดี๋ยวมันต่อได้ เพราะว่าเรามีอุปกรณ์การต่อ
เยี่ยม
ตัดทำไมอะ
อะไร
ไปตัว
อารมณ์ไหนเนี่ย
วันๆนี่ไม่รู้จะทำอะไรเนี่ยพี่น้องเนี่ย
อารมณ์ไหนวะเนี่ย เอฟเอาสายนี้สวมหัวเฮ้ยหรือว่าเติมนี้ก่อนวะเราค่อยเติม
เติมเลยเติมเลย
นี่นะคะก็คือพี่ยิ้ม
ใส่ขันใส่กระมังก่อนก็ได้
อุดด้วยอีพ็อกซี่ไปเลยนะอีกหนึ่งทีเมื่อกี้นานมาก
นี่เราทำให้เห็นเลยถ้าไม่ได้
ก็คือไม่ได้
เลิกละ
ก็ไม่ได้หน่อง
อะไรนะ
แต่ได้เพราะเขาทำในโมเดลเล็กอ่ะมันได้ถ้าอันใหญ่มันก็ต้องได้จริงป่ะถ้ามันไม่มีรอยรั่วจริงไง
ออกมาเลย
ทำคนเดียวไม่มีพยานว่าทำได้
งั้นทำโมเดลเล็กให้ดูเลยแล้วเป็นขวดใสด้วยจะเห็นการเดินทางของน้ำเลย
เอาอย่างนี้ดีกว่าทุกคนพี่ยิ้มเขาโม้นักโม้หนาว่าไอ้นวัตกรรมเล็กของเขาเนี่ยมันพุ่งปี๊ดเลยไปดูอันเล็กก่อนดีกว่าไหมเพื่อจะให้ไม่เสียเวลาว่ามันทำได้จริงไปดูอันเล็กก่อนดีกว่า
เสียมาก ตอนเนี้ย
ได้จะทำให้ดู นี่คือโมเดลแบบโง่ๆเลยนะนี่คือโมเดลแบบโง่จัดๆเลยนะ
แล้ว นวัตกรรมใหม่
ด้วย
นี่ดูน้ำในกระปุก
เห็นปะน้องๆเห็นไหมเนี่ยโมเดลแบบกากๆเลยนะ
ยกขึ้นอีก ดูดไหม
ยกขึ้นไม่ไหวแล้วเห็นปะ
ไม่ดูดไม่ดูดละ
แต่จริงๆนะเอาจริงๆนะก็ฝั่งนู้นน้ำมันสูงกว่าทางนี้อะ
อ๋อ
เนี่ยเพราะเนี่ยสูงกว่า
ใช่น้ำในกระปุกนี่สูงกว่านั้นเยอะ
เนี่ย
นี่พอสูงไปก็ไม่ได้เห็นปะมันช็อกเลย
เห็นปะ
ได้อยู่แต่มันเนี่ยต้อง
เนี่ยเป็นระยะที่พอดีอยู่ คือยังไงก็แล้วแต่ที่อาจจะสูงไงก็ได้แต่น้ำอ่ะ
ที่ไหล
ปลายสายอ่ะก็ต้องสูงกว่าในเนี้ยถึงจะได้
ต้องต่ำกว่า
ต้องต่ำกว่าเนี่ย
ต้องต่ำกว่ากระมังถ้านู่นก็ต้องลงมานี่
ใช่ ใช่ปลายสายก็ต้องลงมาด้านล่างตรงนู้นเราจะทำเพื่ออะไรอ่ะ
เมื่อกี้มันก็เลยไม่ได้
เออฮะ
เพื่อทิ้งมันทิ้งดิ่งเนี่ยเห็นไหมเพราะแค่เราขยับขึ้นมาเสมอกันก็ไม่ได้แล้ว
เออน้ำเสมอก็ไม่ได้ละ
ลองเตี้ยกว่านี้นึงพี่
เนี่ยต้องเตี้ยกว่าเลยเนี่ยเตี้ยกว่า
ถ้าเตี้ยกว่าได้แต่ถ้าสูงกว่าไม่ได้
เตี้ยกว่าน้ำในนี้
แล้วทำไมไม่ทำตั้งแต่ทีแรกแล้วแบบเนี้ย
ก็ทำแล้วอ่ะ
ฮะแล้วมึงนั่งทำถังทำไม200
ไม่ทำ
ลิตรวันนี้ทั้งวันเนี่ยมึงทำวันนี้ทีแรกก็วิเคราะห์ได้แล้ว
ตรง เดี๋ยวเพราะอย่างเงี้ยมันจับวิเคราะห์ได้
เออ
จะสูงจะต่ำใสๆทำได้
เนี่ย เฮ้ยแต่ดูดิปริมาณน้ำมันก็หายไปเวลาเรายกมันก็ดูดอยู่ดี
แต่อันเนี้ ยเขาคิดว่ามันก็ไม่ต่างอะไรกับที่ตัวเอาสายยางไปดูดในนั้นอะ
ถ้าเขาขอถอดขอตัดอันนี้หน่อย
ตัวลองคิดดิตัวลองคิดนะอันเนี้ยเป็นระบบเดียวกันหมดเลยนะเป็นสายยางอันเดียวกันอะ
ตัวอันให้หน่อย
ตัวเอาสายยางเนี้ยไปจุ่มแล้วปากดูดอะ
ค่าเท่ากัน
ก็เหมือนกันก็เหมือนสายยางที่ตัวกำลังทำเนี่ยเอามาปล่อยข้างล่างอะถ้าเอาสายยางสูงเกินเหนือน้ำน้ำก็ไม่ออก
ใช่ ถูก
ถ้าเอาลงเตี้ยกว่าน้ำน้ำก็ออกก็เหมือนกันไม่เห็นต่างเลย
ถูก ใช่ก็เขาทำกันไง
ก็แสดงว่าระบบนี้มันใช้ไม่ได้
ถูก
ก็ต้องเตี้ยกว่าน้ำอยู่ดี
นะเห็นนะ
ไม่ได้เลยอันนี้
ได้ถ้าเตี้ยกว่าน้ำ
ต้องเตี้ยกว่าน้ำ
ก็คือถ้าเตี้ยกว่าน้ำก็ได้หมดเหมือนเราใช้ปาก
ใช่ต้องเตี้ยกว่าน้ำ
เหมือนที่เราปากดูดอ่ะ
เหมือนสายยางลงอ่ะโดยไม่ต้องมีอันเนี้ยโดยไม่ต้องมีถังอ่ะ
ก็เหมือนปากดูดอ่ะ ใช่ ไม่ต้องมีถังเลยปากดูดถ้าสูงกว่าน้ำก็ไม่ไหลถ้าเตี้ยกว่าน้ำก็ไหลแค่นั้นจบ
เอา
แปลก
ง่ายๆสมมุติว่าเราดูดขึ้นไปชั้นสองอะปลายสายมึงก็ต้องต่ำเท่ากับกระมังเนี้ย
ใช่ต้องต่ำกว่าอยู่ดี
ต้องต่ำกว่าชั้นหนึ่ง ยังไงก็ได้
แต่มันก็ดีกว่าเราเอาปากดูดเพราะเราปากดูดขึ้นไปไม่ได้หรอกชั้นสองอะ
เฮ้ยแต่ว่าปกติแล้วปากดูดขึ้นไปได้ไหม
ไม่ได้ชั้นสองดูดไหว
ปากดูดไม่ขึ้นใช่ไหมแต่นี้เราวิเคราะห์แล้ว
ใช่ อยู่สูงกว่าไม่ได้แน่นอน
อยู่สูงกว่าไม่ออก
รู้ยังไง
นะว่า
ว่าทำไมปั๊มน้ำมันถึงขายได้เป็น
รู้ยังอะ รู้ยัง
เราวิเคราะห์ให้ดูไงเพราะว่า YouTube โซเชียล
ทำไมคนอื่นทำได้อะ
ทำไม่ได้เชื่อดิ
มันทำไม่ได้
ทำได้ก็น้ำต่ำกว่าไง
ใช่ถ้าสายยางต่ำกว่าจบเลย
ทำได้
ไม่ต่างอะไรจากปากดูดแต่ว่ามันดีตรงที่ว่ามันเหมือนแบบมันมีแรงในการดูดขึ้นไปที่สูงกว่าแล้วจะเอาไปที่สูงเพื่ออะไรยังไงใช้งานจะต้องต่ำกว่าที่น้ำอยู่ดี
แต่ว่าสายยางธรรมดามันก็ไปนะถ้าปลายสายอะต่ำกว่าน้ำ
ใช่ถ้าดูดติดแล้วยังไงมันก็ไปถ้ามันลองสตาร์ทขึ้นภูเขาไปเต็มระบบแล้วอะ
ยังไงก็แล้วแต่
มันก็ไป
แล้วทำทำไมวะ
ทำไปทำอะไรทำเพื่ออะไร
มันคือการลักน้ำปกตินี่แหละ
มันเหมือนเวลามึงเลี้ยงวัว
ฮะ
มึงเอาวัวตีนเขาอะ
แล้ว
มึงก็เอาอาหารมาเทบนยอดเขา
แล้ว
ให้วัวเดินขึ้นไปแดก
เกี่ยวที่อะไรกันวะ
นี่คุยกับใคร
มันเป็นลักษณะของการลักน้ำบ้านพี่ไงการลักน้ำบ้านพี่อันนี้เป็นคลองใช่ป่ะ
ใช่
ก็ต่ำกว่า
มัน slope ลงอย่างนี้แล้วไอ้ปลายที่ทิ้งอ่ะมัน slope อย่างนี้มันเป็นอย่างนี้แต่ปลายนี่มันต่ำกว่าลึกเลย
ต่ำกว่าน้ำ
ต่ำกว่าแบบต่ำกว่าคลองอ่ะ
นั่นแหละ
พอเวลามันดูดปุ๊บมันก็ดูดจากนี้ขึ้นไปทิ้งในนั้นได้เราต้องกรอกให้มันเต็มระบบไงเพื่อให้มันเป็นสุญญากาศ
ถูกต้อง
แต่ถ้า
เนี้ยขันเลยขันปุ๊บ
แต่ถ้าปลายฝั่งเนี้ยไปเสมอสูงกว่าน้ำฝั่งนี้มันก็ไม่ออกมันก็จะดัง
ใช่นี่ลองทำ
เราลองดูเลยว่าอันบนนี้ต้องแรงสุดจากที่เราสันนิษฐานจากที่ทีมทดลองไว้ในขวด
เฮ้ย เฮ้ย โอ้
เวยทำทำไมวะเนี่ย
นี่ไงออกแล้วทุกคนแต่ว่าก็คือ
ออกจากเยี่ยวแมว
ดูดแล้วดูดนี่ไงตรงนี้ดูดเลย
ทำทำไมเหี้ย
ดูดตรงนี้ดูด
ทำขี้กาก
นี่ดูดแล้วดูด
ดูดเลย
ดูดแล้ว
ดูด
นี่ไงน้ำเขียวออกแล้ว
น้ำเขียวออกแล้วนี่ไงน้ำเขียวแล้วเอ้ยไหนเขียวไม่เขียวเลยแต่ว่ามันออกแล้วก็คือมันเป็นความสูงที่ได้
ดูขยะนี่ดูขยะดูขยะ
โอ้แม่เจ้า
นี่ดูขยะเข้าไปแล้ว
มหัศจรรย์
พอไม่ต้องตกใจแก้เขินแล้วอ่ะทีนี้ลองมายกลงมาทีละขั้นเลยแค่ไหนมันถึงจะไม่ไหลตอนนี้นะคะน้ำมันไหลอยู่นะทุกคน
ขั้นเดียวแม่ก็ไม่ขึ้นเลย
นี่นะอ่ะยกลงมาแล้วหนึ่งขั้นไหลอยู่ ไหล ฮะ
อยู่นี่แล้ว
ไม่ไหลเหรอ
ไม่ไหลแล้วสัตว์เอ้ยด็อกเตอร์
ยกกลับ
ไปกลับ
ยกกลับยกกลับ
ดูไหม
ดูดแล้วดูดแล้วเนี่ยเป็นยังไงตบมือให้บันเจิด
ช่วง
ทำทำไม
พอเธอพอแล้วพอเธอควรพอได้แล้ว
แค่นี้นะบอกพ่อแล้ว
เราทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหม
รีบเก็บของเรียกว่าถังไม่ขาย เรียกว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไม่พูดถึง
เราอย่าไปพูดถึงอะไรที่มันผ่านมาแล้วให้มันเปรียบเหมือนลมอ่ะ
EP เนี้ยเป็น EP ที่เหมือนขายขี้หน้าที่สุดเลย
ขายขี้หน้ามากเลย
บอกทุกคนไปว่า
แต่ว่าถ้าเราไม่มาทำแบบนี้ให้ดูไม่เฉลยอ่ะก็ไม่รู้หลักการก็ไม่รู้อะไรเลยนะก็ยังคิดก็ทุกคนก็ยังคิดว่าทำได้อยู่นะ
พี่รู้แล้ว
ยังไงครับ
หรือว่าถังมันเล็กไปมันอาจจะต้องเป็นถังน้ำมัน2
ยังอีกเลย
ลิตรไหม
พอ
2,000 ลิตรไหม
20,000 ลิตรดีกว่า20,000 ลิตรดีกว่า
20,000 ลิตรไหม
จ้างรถน้ำมาเลยเหอะไอ้เหี้ย เอาให้พร้อมเลย
ถังรถน้ำมาแหละ
3,000เอาไหม
แล้วจำ EP แรกได้ปะเขาจะขึ้นไปยันดาดฟ้านู่น
พ่อจะเอาขึ้นชั้น2หรือขึ้นชั้น3พ่อบอกมาก่อนดีกว่า
จำได้ไหม
อยู่แค่ตรงนี้ยังวิ่งหยิบไขควงกันสองคน ลืมของดีขี้เกียจแล้ว
น่าขึ้นดาดฟ้าเนอะจะได้จบๆไปแต่ EP แรก
ถ้ารถน้ำมันทำได้เนี่ยมันจะเป็นนวัตกรรมใหม่นะ
เขาคงดับเพลิงเขาคงไม่ต้องใช้ปั๊มหรอก
ก็ใช่ไงต่อไปไม่ต้องใช้ปั๊ม
ถ้ามึงไปทำดาดฟ้าอีก5 ปีต่อไปอ่ะบินโดรนขึ้นมาดูหลังคาบ้านอ่ะก็จะงงเอ๊ะถังมันใครขึ้นมาบน
ลืมไปตัด
ตอนนี้ยังดูดอยู่ป่ะพี่ชาติ
ไม่ดูดแล้ว
ไม่ดูดแล้ว
เนี่ยอยู่เนี่ยดูดนี่ไงนี่ไงลงไปแล้ว
มันก็ยังไหลอยู่นะ
มันก็ยังดูดเรื่อยๆแต่ก็คือสรุปไม่ต่างกับ
เนี่ยเห็นป่ะ
ไม่ต่างกับเอาสายยางดูดปากแล้วปล่อยพื้นอ่ะ
ถูกไม่ต้องไปทำเสียเวลาทำไงก็ได้ให้น้ำแหล่งธรรมชาติต่ำเอาพุท
เดี๋ยวทำให้ดู
อินพุตต่ำกว่าเอาพุท
อันนี้มันฮะอันนี้ประมาณเท่าไหร่ต้นทุน
250 350อันนี้130 บาทที่ซื้อมาก๊อกล่าสุด
เอาลูกบอลมาดิข้างหลังนี่ทำนี้ก็ได้
ไหนยังไง
ขอทั้งหมดประมาณ500
500ไม่รวมรอบแรกนะนี่ดูน้องๆดูนะครับดูนะครับดูนะครับ
โชว์นะครับดูโชว์ให้ดูนะครับทำไงครับพี่ชาติทำไงครับๆนี่
นะครับน้อง น้องๆดูไว้นะครับ
น้องๆทำไม่เป็นนะครับทำแบบนี้เลยครับ
ปั๊บแค่นั้นแหละครับ
ได้ไหมได้แรงกว่าด้วย
นี่เดี๋ยวดูกำลังในยุคเห็นเลย
ดู
เต็มสายกว่าด้วย
นี่เห็นไหม
กว่าด้วย
จะเอาไปไกลแค่ไหน
เหี้ย
อย่ายกลอยนะ
สัตว์
ดูเป็นไง
ไม่อยากจะคุยมันทำได้นะเว้ยโอ้โหแรงขนาดนี้เบากว่าใส่ปั๊มหน่อยเดียวเอง
เป็นไงแล้วตัดภาพมาเป็นไง
เหี้ยไม่ไหลแล้ว
เป็นไง
นี่จะไหลทำงี้นี่
แรง
โอ้โหแรงเว้ย
ใจลง
ไม่แรงได้ไงเปิดน้ำในถัง
ใจลง
ไม่ได้เปิด
ใจลมนี่ไงใจลม
ก็จ่ายลมก็จ่ายลมในถังอัดเข้าไป
ลักษณะเหมือนแรงดัน
เดี๋ยวถึงสว่างแล้วอีกนิดเดียว
ไฟจะช็อตแล้ว
ไปแล้วปิดคลิป
สัญญากันนะทุกคน
ลับนะ
อย่าไปบอกพ่อนะทุกคนครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆขายขี้หน้ามากเลยกับบันเจิดสัตว์เอ้ยบัน
ตัว
เฮ้ย10 ล้อ
มาต้องหลายคลิปเก่งมาต้องหลายคลิปคลิปนี้นี่แบบลดไปเลยอะแบบนั่งไปเลยโง่ไปเลยอะ
ไม่ใช่แต่น้องๆไป search ดูนะ การลักน้ำแบบง่ายใน YouTube มีเยอะมากแล้วทำกันอย่างแพร่หลายที่แต่กูทำไม่ได้แต่บางคนทำได้เพราะว่าแหล่งน้ำที่เขาออกไปใช้มันต่ำกว่าแหล่งน้ำที่เขาเอาขึ้นมา
ไปดู
นี่กะว่าจะเอาไปทำที่ไร่แล้วเนี่ยเพราะว่าที่ไร่อ่ะน้ำมันเตี้ยมากจะดูดขึ้นมาโอ้โหเหี้ย
ไม่ได้
ช่างโลดีกว่า
ถ้าทางออกอ่ะมันสูงกว่า
อินพุตอ่ะ
ไม่ได้แน่นอน
ใช่
อ่ะ EP นี้ยาวนานแล้ว แล้วก็กราบขอโทษทุกคนนะคะแต่ว่าอย่างน้อยวันนี้เราก็ได้สำหรับใครที่รู้อยู่แล้วก็ขออภัยสำหรับคนที่ไม่รู้
มีคนรู้ซื้อเอาไปเลย
เอาเป็นว่าครั้งนี้นะคะก็ได้ความรู้กันไม่มากก็น้อยนะคะ
น้อยเลยอะไรเหี้ย
ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ อย่าเพิ่งผิดหวังกับไอ้บันเจิดนะทุกคน
EP หน้าเจอกับวัฏจักรลูกบอลครับ
อีกแล้ว ขอร้องอ่ะขอร้องอ่ะพอได้ไหมวัฏจักรเนี่ย